เสียงหัวเราะดังลั่นในห้องเช่ามืดสลัว ไอ้เดชพนักงานประจำกวาดเงินจากโต๊ะไพ่ด้วยรอยยิ้มสะใจ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขามีเล่ห์เหลี่ยมที่ไม่มีใครจับได้ กวาดเอาเงินคนอื่นมาสร้างความร่ำรวย แต่เบื้องหลังคือความล่มจมของเพื่อนบ้านหลายคนที่หมดตัวเพราะเขา คืนนั้นหลังเลิกวงพนัน เขาเก็บเหรียญใส่กระเป๋าอย่างสบายใจ แต่ทันทีที่ประตูห้องปิดลง เสียงไพ่ก็ลอยมาเองจากความมืด แปะ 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 ตามด้วยเสียงคนหัวเราะหลายคนรอบตัว ทั้งที่ในห้องมีเขาเพียงลำพัง เขาเหลียวซ้ายขวา เห็นโต๊ะไม้ผุๆปรากฏขึ้นตรงกลางห้อง ไพ่กระจายเต็มพื้น และเงาดำหลายตัว ยกมือเรียกให้เขามานั่งร่วมวง เดชมองเหรียญในมือที่เริ่มเปลี่ยนเป็นเล็บคน แหลมคม ขูดขีดจนเลือดซึม เขาตกใจโยนทิ้ง แต่เล็บพวกนั้นกลับวิ่งกลับมาเกาะเต็มโต๊ะ เสียงนับเหรียญดังขึ้นทีๆราวกับเสียงนับวิญญาณ กริ๊ง กริ๊ง เดชถูกมือมีดลากลงไปนั่งกับพวกมัน ไพ่ในมือกลายเป็นกระดูกขาวๆ และทุกครั้งที่เขาลองทิ้งไพ่ลง เสียงกรีดร้องก็แผดก้อง เหมือนเอาชีวิตใครสักคนไปแลก เขาพยายามลุกหนี แต่ขาของเขากลับติดอยู่กับเก้าอี้ ราวกับถูกตรึงไว้ วงพนันนี้ไม่มีวันเลิก และคืนนี้เขากลายเป็นนักพนันที่ต้องอยู่ในวงมืดตลอดไป